สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็จะตำแซบของเราค่ะทุกคน นี่ตำแซบกินกับขนมจีนค่ะ FC เพราะว่าไม่ได้หุงข้าวไม่ทันแล้วค่ะที่จะหุงข้าวค่ะ ก็มะละกอก็เหลือจากที่กินกับเพื่อนเมื่อวานนี้นะคะ FC นี่ค่ะเพื่อนก็แพ็คให้เรียบร้อยค่ะมะละกอเดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ FC นี่ค่ะเผ็ดเผ็ดเลยค่ะ FC วันนี้จะจัดให้หนักเลย จะเอาให้มันเผ็ดเผ็ดให้ร้อนดากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน มะเขือเทศเราก็เยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ในสวนเนาะเราก็ต้องใส่เยอะๆเลยให้มันมีสีสันนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวหันกล้องมาทางส้มเอ้ยทางพี่เลยนะคะ FC นี้ก็จะจัดการใส่มะเขือเทศของเราเลยนะคะ FC นี่ ใส่เยอะๆเลย เพราะว่ามะเขือเทศเราจะเสียก่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในบ้านเนาะ เราเอาอันลูกที่สุกๆก่อนนะคะนี่ ลูกสุกๆใส่ไปเลยค่ะ เตรียมตะกร้าเลยนะคะ นี่มะเขือเทศเรานะคะ FC นี่เราก็จะคลุก ปลากระดีเลยนะคะ ทุกคนนี่เพราะพี่ชอบฉีกตอนเนาะ ปลาร้าปลากระดี ถ้าใส่ปลาร้าปลากระดีนี่มันก็จะ ไม่มีน้ำเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันแห้งนะปลากระดีนี่ ใส่มะนาวไปเลยค่ะลูกหนึ่งเต็มๆเลย เพราะว่ามะนาวเยอะแยะมากมาย มะนาวกำลังลดราคาค่ะ FC ซื้อหนึ่งแถมสองยังไม่มีใครเอาเลยค่ะมะนาว ก็บีบสักหน่อยหนึ่ง มันต้องเป็นตำแสบค่ะนี่แสบท้องแสบดากเลยนะคะนี่ เพราะว่าพริกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราเอามะเขือเทศใส่เข้าไปอีก เพราะว่ามะเขือเทศเราเยอะมาก นี่ค่ะ FC นี่ ครึ่งครกเลย เดี๋ยวเราเอา มะละกอใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ ใส่ไปเลยใส่ให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดค่ะ FC ไม่ต้องเก็บไปอีก ไม่ต้องตำอีกรอบเลยนี่ ตอนนี้เราก็จะตำเลยนะคะ FC โอ้โหสีสัน สีสันสวยงามมากเดี๋ยวพี่ค่ะ FC ไม่ต้องอะไรมากมายเลย ผงชูรส น้ำตาลหน่อยนึงปลาร้า แล้วก็ กระเทียมพริก มะเขือเทศนี่ค่ะ FC ตำไม่ถนัดเนาะมันสูงกว่าคนเด้นี่ โคกนี่ นี่เอาขึ้นมาสิพริกมันอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหเยอะมากนี่ค่ะ เอาขึ้นมาเลย โอ้โห FC เอ้ย หอมปลาร้านี่น้ำลายแตกเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ FC สุดยอดมาก นี่ค่ะ FC หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เทไปแล้วนะคะนี่ โอ้โห น้ำ นี่ค่ะ โอ้โห สีสัน สีสันสุดยอดมาก แล้วก็ผักสดจากสวนเราค่ะ FC นี่ค่ะ โอ้โห ถาดเบ้อเร่อเลย ชิมให้ดูสักคำ สุดยอด FC ดูหน้าตาค่ะ โอ้โห แซ่บมาก เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ ได้เวลาแซ่บๆ แล้ว นี่ เห็นบ่คะนี่ สุดยอดมาก เราชอบกินผักค่ะ โอ้โห เผ็ดถึงใจเลย มาค่ะ FC นานๆ จะได้กินทีเนาะ มะละกอ กับเส้นขนมจีนเส้นใหญ่ๆ ผักบุ้งในสวน กินได้เปล่า เผ็ดจังเลย ตอนปลาร้า งานนี้มีฉีก ระวังติดคอเด้อ โอ้โห ปลาร้าก็นัว แซ่บๆ ค่ะ พี่กินไม่ได้เหมือนคนอื่นนะคะทุกคน ต้องอ้าปากกว้างๆ ถั่วสีม่วง ของเรา สุดยอดอะ เอาแล้ว เริ่มร้องไห้แล้ว ผักบุ้ง น้ำมะนาวอร่อยมาก โอ้โห สุดยอดเลย พันขนมจีนเข้าไปค่ะ FC โอ้โห จะไหวไหมนี่ โอ้ย เผ็ดมาก โอ้ย ผักบุ้งงามๆ ของเราค่ะ ตำแสบมาก แสบท้องอ่ะ สุดยอดมากค่ะ FC มะนาว น้ำมะนาวยังอร่อยเลย สวัสดีค่ะ FC <laughs> สรุปก็คือนี่ค่ะ ไม่เหลือ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ต้องย้ายที่นั่งกินนะทุกคน ถึงจะหมดค่ะ เพราะว่าข้างในมันร้อนมากค่ะ FC ก็เลยต้องมานั่งข้างนอกค่ะ โอ้โห แซ่บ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  แซ่บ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  แสบท้องค่ะ FC แซ่บแซ่บแสบท้อง สุดยอดมาก เหลือแต่มะเขือเทศ กับมะนาวค่ะ FC ใส่มะนาวหมดลูกเลยอ่ะ ไม่ใส่ได้ไง อย่างนี้สิ มันถึงจะบอกว่ารสแซ่บ นี่ต้องเครื่องเยอะๆ อย่างนี้ค่ะ FC หอมมะนาวมาก ดูดมะนาวเลย นี่ อ๋อ สุดยอดมาก โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้พี่นะคะ FC โอ้โห นี่ตำแซ่บและก็แสบค่ะทุกคน แสบท้องค่ะ โอ้โห ยังไม่พออีกเหรอวัน หมดแล้วนะ ปลาร้าก็เกลี้ยงค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย